นานแสนนานมาแล้ว มีนายเงือกอยู่นายหนึ่ง ผู้ซึ่งหลงรักในการร้องเพลง นามว่าเอียวแร่
ลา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 
แต่ทว่าเสียงของเขานั้นทรงพลังเกินไป จนทำให้เกิดคลื่นยักษ์ซัดเข้าฝั่งของเมืองแอตแลนติแกนของเจ้าหญิงอิกเร
ข้าจะไม่ยอมทนเห็นราษฎรของข้าต้องถูกน้ำซัดเช่นนี้เป็นครั้งที่สอง ข้าจะออกเดินทางตามหาสาเหตุของเรื่องพวกนี้เอง
แต่ทันใดนั้นเอง โชคชะตาก็ดันมาเล่นตลกกับเธอ อุกกาบาตจากฟากฟ้าลูกหนึ่งได้ตกลงมาในมหาสมุทรแล้วเกิดสึนามิขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองจนทำให้เรือของเจ้าหญิงอิกเรที่กำลังแล่นอยู่ได้อับปางลง แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความหวังอยู่ นั่นคือนายเงือกน้อยเอียวแร่
ลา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 
อุ้ยสวยมาก เลิศเซ็กซี่
ท่านเป็นอะไรหรือไม่ ท่านเป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไรที่นี่
ข้าเป็นเจ้าหญิงมาจากเมืองแอตแลนติแกน เมืองของข้าถูกทำลายโดยคลื่นยักษ์ ภูมิประเทศของเมืองเสียหายอย่างหนัก ผู้คนของข้าต่างบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ข้าจึงออกเดินทางเพื่อตามหาสาเหตุของเรื่องนี้
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
ข้าจะช่วยท่านตามหาสาเหตุของเรื่องทั้งหมดนี้เอง ข้ารู้จักผู้รอบรู้อยู่ผู้หนึ่ง เธอมีนามว่าอาซูเลอร์ แต่ก่อนอื่นข้าจะทำให้ท่านหายใจใต้ทะเลก่อน
Oh my god! What is that?
มนุษย์ผู้นี้เรือล่มอยู่กลางมหาสมุทร เขาออกเดินทางเพื่อตามหาสาเหตุของการเกิดคลื่นยักษ์ที่ทำให้เมืองของเขาถูกทำลาย ท่านพอจะทราบสาเหตุอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหม
โอ๊ย อะไรเนี่ย นี่พวกเจ้าไม่รู้ได้ยังไง สิ่งที่พวกเจ้ามาถามข้าน่ะเรียกว่าสึนามิ แบ่งได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง สึนามิระยะใกล้หรือสึนามิท้องถิ่น เป็นสึนามิที่เกิดใกล้ชายฝั่ง และคลื่นเนี่ยใช้เวลาเข้าชายฝั่ง สามสิบถึงหกสิบ นาที สอง คือสึนามิระยะไกล แหล่งกำเนิดอยู่ไกลชายฝั่ง และคลื่นเนี่ยใช้เวลาเข้าชายฝั่ง สี่ถึงแปด ชั่วโมง
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ก็ถือว่าข้าสงสารนะ ข้าจะบอกให้ว่าสาเหตุการเกิดอ่ะมันเกิดจากอะไร โดยสาเหตุการเกิดคือเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล ภูเขาไฟปะทุใต้ทะเล แผ่นดินถล่มใต้ทะเล และอุกกาบาตตกในทะเลแบบที่พวกเจ้าเจอกันเมื่อกี้นั่นแหละ โดยตอนที่จะเกิดสึนามิเนี่ยนะ สิ่งที่จะเห็นได้ชัดมากที่สุดเลยนะ ก็คือน้ำจะลดระดับลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เห็นหาดทรายสีขาวเนี่ยยาวออกไปไกลมาก หรือเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง และเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ให้รีบหนีก่อนเลย เพราะมันจะเกิดสึนามิแน่นอน
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ทีนี้ข้าก็รู้สาเหตุทั้งหมดของเรื่องนี้แล้ว
หลังจากที่เจ้าหญิงอิเรได้ทราบสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ก็ถึงเวลาที่เธอจะได้กลับไปช่วยชาวเมืองของเธอแล้ว โดยการกลับไปครั้งนี้จะพิเศษกว่าครั้งไหนๆ เพราะเธอมีคนรู้ใจกลับมาด้วย และหลังจากที่เจ้าหญิงได้บอกสาเหตุทั้งหมดกับชาวบ้านแล้ว ชาวบ้านจึงมาช่วยกันปรึกษาหาวิธีการรับมือกับการเกิดภัยพิบัติในครั้งถัดไป
งั้นถ้าเราอยู่บนเรือควรทำยังไงกันดี
ข้าว่าเราควรนำเรือให้อยู่ห่างจากฝั่งดีไหม ไปกลางทะเลกันเลยเถอะ ข้าไปเจอมาว่าคลื่นที่กลางทะเลเนี่ยเตี้ยกว่าริมชายฝั่งนะ
เฮ้ยดีๆข้าเห็นด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าข้าเล่นน้ำอยู่ริมชายหาดแล้วมีคนอื่นๆอยู่ในบ้านล่ะ
มันก็จะมีสัญญาณเตือนแบบที่เจ้าหญิงบอกไง เราก็ต้องรีบหนีออกจากชายฝั่งให้เร็วที่สุด แต่ว่าถ้าหนีไม่ทันหรือว่ากำลังจมก็ควรจะหาสิ่งที่ลอยน้ำได้แล้วก็จับไว้ให้แน่น แต่ว่าถ้าอยู่ในบ้านก็ควรรอฟังแผนอพยพตามที่เจ้าหน้าที่บอก เจ้าว่าดีไหม
อุ้ยเจ้าเก่งมากเลย เราไปบอกชาวบ้านคนอื่นกันเถอะ
เราต้องรอดไปด้วยกัน เย้
และสุดท้าย ชาวเมืองแอตแลนติแกนก็สามารถรับมือกับภัยพิบัติสึนามิได้สำเร็จ และทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข